หากเข็มนาฬิกาสามารถหมุนย้อนกลับไปได้ ภาพจำที่งดงามที่สุดของคาริม เบนเซม่าคงหนีไม่พ้นค่ำคืนแห่งเกียรติยศณกรุงปารีสเมื่อปี 2022 ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ที่สาดส่องลงมายังชายผู้สวมแว่นกรอบทอง ในมือของเขาประคองถ้วยรางวัลบัลลงดอร์ไว้อย่างทะนุถนอม ท่ามกลางเสียงปรบมือที่กึกก้องจากทั่วสารทิศ วินาทีนั้น โลกทั้งใบต่างศิโรราบ และยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือกองหน้าหมายเลข 9 ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งยุคสมัย เป็นศิลปินลูกหนังผู้เปลี่ยนผืนหญ้าให้กลายเป็นผืนผ้าใบแห่งจินตนาการ แต่ใครเล่าจะคาดคิดว่าเพียงไม่กี่ปีต่อมา ภาพของราชาผู้ยิ่งใหญ่คนเดิม จะกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของมรสุมความขัดแย้ง ที่พัดโหมกระหน่ำเมืองเจดดา ประเทศซาอุดีอาระเบีย จนนำมาซึ่งบทสรุปที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลเอเชีย และตะวันออกกลางไปตลอดกาล กับการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในปี 2026 ที่เขาเลือกหันหลังให้ Al-Ittihad สโมสรที่เคยปูพรมแดงต้อนรับเขาดุจพระเจ้า เพื่อข้ามฟากไปสวามิภักดิ์ต่อศัตรูตัวฉกาจอย่าง Al-Hilal เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่การย้ายทีมของนักเตะซูเปอร์สตาร์ แต่มันคือบทละครชีวิตที่ว่าด้วยเรื่องของศักดิ์ศรี ความเจ็บปวดจากการถูกเข้าใจผิด และการดิ้นรนเพื่อค้นหาบ้านที่แท้จริงในช่วงบั้นปลายอาชีพ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่เบื้องลึกของรอยร้าวที่ไม่อาจประสาน และเหตุผลที่ว่าทำไมราชันผู้พลัดถิ่นถึงเชื่อมั่นว่า Al-Hilal คือดินแดนแห่งพันธสัญญาที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของเขากลับคืนมา ย้อนกลับไปในวันที่คาริม เบนเซม่าจะรดปากกาเซ็นสัญญากับ Al-Ittihad ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ ความคาดหวังของแฟนบอลทัพเสือเหลืองนั้นสูงเสียดถา พวกเขามองว่าการมาของเจ้าของบัลลงดอร์รายนี้ คือสัญลักษณ์แห่งการท้าทายอำนาจ คืออาวุธหนักที่จะใช้ต่อกรกับเหล่ามหาอำนาจจากเมืองริยาด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนาม กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางความรู้สึกที่ค่อยๆ กัดกินทั้งสองฝ่าย ปัญหามันก่อตัวขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่า ความต่างทางวัฒนธรรมฟุตบอลอย่างรุนแรง เบนเซม่าย้ายมาจากเรอัล มาดริด สโมสรที่เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในโลกฟุตบอล ที่นั่นเขามีเพื่อนร่วมทีมที่รู้ใจเพียงแค่มองตาก็รู้ใจ มีระบบการเล่นที่เอื้อให้เขาใช้สมองมากกว่าพละกำลัง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่รั้ว Al-Ittihad เขาพบกับความจริงที่โหดร้ายเกินเยียวยา สภาพแวดล้อมที่ยังขาดความเป็นมืออาชีพในระดับที่เขาคุ้นเคย และเพื่อนร่วมทีมที่ยังไม่สามารถตอบสนองจินตนาการในการเล่นของเขาได้ รอยร้าวแรกที่ปรากฏชัดคือ ความขัดแย้งทางปรัชญากับกุนซือนูโน เอสปิริโต ซานโต ในช่วงเริ่มแรก นูโน่คือโค้ชที่ยึดมั่นในระเบียบวินัยและแท็กติกที่รัดกุม ซึ่งนั่นเปรียบเสมือนการเอากรงขังไปครอบใส่พญาอินทรี เบนเซม่าผู้ซึ่งต้องการอิสระในการเคลื่อนที่ ต้องการพื้นที่ในการสร้างสรรค์เกม กลับถูกจำกัดบทบาทจนกลายเป็นเพียงนักเตะธรรมดาคนหนึ่งในสนาม ความอึดอัดนี้แผ่ซ่านออกมาผ่านภาษากายที่ดูเหมือนเฉื่อยชาในสายตาคนภายนอก และนั่นก็นำมาซึ่งฟางเส้นสุดท้าย แฟนบอล Al-Ittihad สำหรับพวกเขา ฟุตบอลคือศาสนา และนักเตะคือขุนพลที่ต้องสู้ถวายหัว พวกเขาเคยชินกับกองหน้าที่ดุดัน วิ่งสู้ฟัด และแสดงออกถึงความกระหายตลอด 90 นาที แต่สไตล์ Playmaker Forward ของเบนเซม่าที่เน้นการยืนตำแหน่ง การจ่ายบอลที่ชาญฉลาด และการรอจังหวะที่เหมาะสม กลับถูกแฟนบอลของตัวเองตีความผิดไปอย่างน่าใจหาย
เสียงโห่เริ่มดังขึ้นในสนาม สื่อท้องถิ่นเริ่มตั้งคำถามถึงความทุ่มเท วิจารณ์ว่าเขามาที่นี่เพียงเพื่อโกยเงินและรอวันเลิกเล่น ทั้งที่ในความเป็นจริง เบนเซม่าพยายามต่อสู้ในแบบของเขา แต่เมื่อระบบไม่เอื้ออำนวย เมื่อเขาลงมาล้วงบอลแล้วไม่มีคนวิ่งทำทาง เมื่อเขาจ่ายบอลไปแล้วเพื่อนจับบอลลั่น ความหงุดหงิดจึงแปลเปลี่ยนเป็นความโดดเดี่ยว เขาเหมือนวาทยกรระดับโลกที่ยืนถือไม้บะตองอยู่หน้าวงดนตรีที่เล่นผิดคีย์ ทั้งที่เขารู้ว่าเพลงที่เพราะที่สุดควรเป็นอย่างไร แต่เขาไม่สามารถบรรเลงมันออกมาได้เพียงลำพัง เมื่อความอดทนมาถึงขีดสุด การแยกทางจึงเป็นทางออกเดียว แต่สิ่งที่ทำให้โลกตะลึง คือการที่เขาเลือกเดินเข้าหาอัลฮิลาล การย้ายข้ามฟากไปซบทีมคู่ปรับร่วมลีกในปี 2026 นี้ ไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่มันผ่านการกลั่นกรองมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาดที่สุดในเชิงกลยุทธ์ฟุตบอล ทำไมต้องเป็นอัลฮิลาล คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะอัลฮิลาลคือทีมที่ใกล้เคียงกับคำว่าเรอัลมาดริดแห่งเอเชียมากที่สุด หาก Al-Ittihad คือทีมที่ต้องพึ่งพาปาฏิหาริย์จากนักเตะคนเดียว Al-Hilal คือเครื่องจักรสังหารที่ทำงานด้วยระบบที่สมบูรณ์แบบ พวกเขามีโครงสร้างสโมสรที่แข็งแกร่ง มีรากฐานความสำเร็จที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุด พวกเขามีขุมกำลังที่พร้อมจะสนับสนุนเบนเซม่าอย่างแท้จริง การย้ายมาที่ริยาดเบนเซม่ารู้ดีว่าเขาไม่ต้องแบกรับภาระในการปั้นเกมทั้งหมดด้วยตัวเองอีกต่อไป ที่อัลฮิลาลมีกองกลางระดับท็อปคลาสอย่างรูเบนเนเวส และบรรดาตัวรุกริมเส้นที่จัดจ้าน คอยป้อนกระสุนและดึงตัวประกบ สิ่งที่เบนเซม่าต้องการในวัยนี้ คือการเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มภาพความสำเร็จ ไม่ใช่การเป็นเสาเข็มที่ต้องแบกรับน้ำหนักของทั้งอาคาร เขาโหยหาทีมที่ครองบอลบุกใส่คู่แข่ง ทีมที่ขึงเกมรุกอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ซึ่งเป็นพื้นที่สังหารที่เขามีความอันตรายที่สุดในโลก เขาต้องการเล่นฟุตบอลด้วยความสุขอีกครั้ง ความสุขที่เกิดจากการที่เพื่อนร่วมทีมทันเซนส์บอลของเขา การจ่ายบอล 1-2 ที่ลื่นไหล การวิ่งสอดประสานที่รู้ใจ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาเชื่อมั่นว่าจะได้รับจากอัลฮิลาล บทเรียนจากมหากาพย์ครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นความจริงอันเจ็บปวดของโลกฟุตบอลสมัยใหม่ว่า เงินอาจจะซื้อลายเซ็นของนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกมาครองได้ แต่เงินไม่สามารถซื้อเคมีหรือความเข้ากันได้ให้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน การนำซูเปอร์สตาร์ไปวางไว้ในระบบนิเวศที่ไม่เหมาะสม ก็ไม่ต่างอะไรกับการนำปลาวาฬไปปล่อยในสระว่ายน้ำ แม้ปลาจะตัวใหญ่และทรงพลังแค่ไหน แต่มันก็ไม่อาจแหวกว่ายได้อย่างสง่างามเช่นกัน การย้ายทีมครั้งนี้คือการประกาศก้องของคาริม เบนเซม่าว่า เขาไม่ได้หมดไฟ และเขายังไม่ได้จบสิ้น เขาแค่ต้องการเวทีที่คู่ควรกับพรสวรรค์ของเขา เขาเลือกที่จะทิ้งความทรงจำอันขมขื่นที่เจดดาเพื่อมาเริ่มต้นบทใหม่ที่ริยาดบทบาทที่เขาจะไม่ใช่แพะรับบาปของความล้มเหลว แต่จะเป็นราชาผู้ถูกห้อมล้อมด้วยขุนพลที่พร้อมจะถวายหัว เพื่อส่งให้เขาขึ้นไปชูถ้วยแชมป์อีกครั้ง จากโรงละครที่ปารีสสู่มรสุมร้ายที่เจดดาและความหวังครั้งสุดท้ายที่ริยาด คาริม เบนเซม่ากำลังเดิมพันด้วยชื่อเสียงทั้งหมดที่มี เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าในโลกของฟุตบอลอาชีพ ระบบที่ใช่สำคัญยิ่งกว่าค่าจ้างที่แพง และเขาก็พร้อมแล้วที่จะใช้สีเสื้อของอัลฮิลาล เขียนฉากจบที่สมบูรณ์แบบให้กับตำนานของ Big Benz ในดินแดนตะวันออกกลางนี้